วันนี้นะครับเรามาโชว์ตู้ Smart Consumer Unit ของแบรนด์ CHINT นะครับ ตัวนี้นอกจากจะเป็นตู้ Consumer แล้วเขายังเป็นมิเตอร์ในตัวนะครับ คือสามารถมอนิเตอร์แล้วก็ Control Breaker ผ่าน Consumer Unit ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ามอนิเตอร์สามารถที่จะ Control Breaker ดู status ของเบรกเกอร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Control ผ่านมือถือดูนะครับ นะครับ ตอนนี้เบรกเกอร์ทุกตัว on ไฟแล้วนะครับ เราก็สามารถดู status ของเบรกเกอร์ผ่านหน้าแอปก็ได้ หรือว่าจะดูผ่านหน้าจอของตู้คอน sumer ได้เลยนะครับ เวลาที่เบรกเกอร์เกิดการทริปนะครับ พอทริปปุ๊บ มันก็จะมี alarm เกิดขึ้นนะครับ ผ่านหน้าจอของตัวตู้ แล้วก็ผ่านหน้าจอมือถือของเรานะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าสาเหตุการทริปคืออะไร จากนั้นเราก็สั่ง on เบรกเกอร์ตามปกตินะครับ เดี๋ยวดูกัน ครับ ตัวนี้ก็กลับมา on แบบปกติแล้วครับ